ถาบันอบรม รัชตะอะคาเดมี พัฒนาการพูด พัฒนาบุคลิกภาพ นักจัดรายการมืออาชีพ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ หก ห้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นิตยสาร Cover Life Magazine ครอบคลุมทุกแง่มุมชีวิต Cover Life Magazine ทุกแผงทั่วประเทศ
เอาละครับคุณผู้ชมครับก็กลับมาพูดคุยกันต่อนะครับสำหรับหัวข้อวันนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของการศึกษาไทยครับกับการนำระบบโลจิสติกนะครับมาใช้ว่าจะไปด้วยกันได้อย่างไรนะครับในเรื่องของการพัฒนาประเทศ หรือการพัฒนาระบบขนส่งเพื่อที่จะนำมาประยุกต์ใช้กับการศึกษาของเรา และก็ท่านดรสุชิตซึ่งท่านมีประสบการณ์ด้านนี้โดยตรงครับก็จะมาแบ่งปันให้กับพวกเราอาจารย์ครับเป็นช่วงเปลี่ยนของอาจารย์แล้วครับจากที่บอกว่าหลังจากที่มาทำงานในหน่วยองค์กรของ
ครับ
บริษัทเป๊ปซี่เนี่ยแหละนะครับก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
ครับ
ก็จะมี สถาบันต่างๆเชิญอาจารย์ไปบรรยาย
ครับ
นะฮะ ตอนนั้นไปบรรยายแล้วเกิดจุดเปลี่ยนอะไรฮะที่ทำให้ต้องกลับมาศึกษาจนสำเร็จการศึกษา
คืออย่างนี้นะฮะผมอยากให้ผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับ
ครับ
บางครั้งนะครับในการที่เราได้รับเชิญ
ครับ
เป็น guest speaker ในการที่จะไปถ่ายทอดองค์ความรู้ในเชิงการแข่งขันหรือประสบการณ์ที่เรามีอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าลองลองนึกดูนะเขาเชิญผมในฐานะที่เป็นผู้จัดการบริษัทเป๊ปซี่
ในยุคนั้น
ในยุคนั้น
ครับ
ในการที่จะไปนำเสนอหรือคุย
ครับ
discuss ในเรื่องของ ข้อได้เปรียบทางการแข่งขัน
อืม
แล้วลักษณะการแข่งขันของศึกในเรื่องของการตลาด
ครับ
แต่ถ้าเราถอดสีเสื้อตัวเองออกในฐานะผู้จัดการนายสุชิตแล้วใครจะฟัง
อืมก็เลย
เราก็เกิดเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่คิดว่าหนึ่ง
ฉันจะต้อง
เราน่าจะมี
อะไรแอปพลิเคชันด้านหน้าสักนิดหนึ่ง
ครับแล้วคือในในเวลานั้นเราคิดว่าหนึ่งเนี่ย
ครับ
ผมก็ได้รับการคัดเลือกในการที่จะ
ครับ
จัดฝึกอบรมให้กับพนักงานด้วย
อ๋อครับ
ผมคิดว่าเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งก่อนที่ผมจะเข้ามาสู่แวดวงการศึกษา
ครับ อืม
ในยุคขณะที่เป็นพนักงานตัวเล็กๆอยู่
ครับ
สิบปีแรกในการพัฒนาในการที่ไต่เต้าระบบทำงาน
ครับ
ให้สู่ความสำเร็จในที่การงานเนี่ย
ครับ
ผมก็เกิดการผมก็พยายามจะเรียนรู้นะ
ครับ
ไม่ใช่ไม่เรียนรู้
ครับ
เข้าไปเรียนรามอีกสองปีก็ถูกไม่ไม่จบ ไปเรียนมหาวิทยาลัยอื่นมหาวิทยาลัยเปิดก็ไม่จบ
ครับ
ไปเรียนมสธก็ไม่ได้เรื่อง
ครับ
ไปเรียนทุกที่ก็ไม่ได้เรื่อง
ครับ
แต่บังเอิญมันไปเจอสถาบันแห่งหนึ่ง
ครับ
นะครับผมขอขอยกย่องนะครับในฐานะนั้นเอ่ยนามคือมหาวิทยาลัยเกริก
เอ่ยเอ่ยนามได้ครับเชิญนะอาจารย์ อ๋อ
มหาวิทยาลัยเกริกที่อยู่แถวบางเขนนะฮะ
ครับ
คือเขาเปิดโอกาสหลักสี่
หลักสี่นะฮะรามอินทราครับ
เขาให้ต่อยอดคือหนึ่งเอาเอาเอาองค์ความรู้ในการเทียบโอนที่ผมเคยเรียนอยู่ที่หอการค้า
ครับ
มาต่อยอด
อืม
เรียนอีกสองปีครับ
ครับ
อีกสองปีในฐานะเรียนแบบผู้ใหญ่เรียน
ครับ
แบบผู้ใหญ่เรียนในฐานะที่เรียนภาคสมทบเขาเรียกว่า
ภาคสมทบ ครับ ครับ
ศิลปศาสตร์บัณฑิตภาคสมทบ
ครับ
ในการสาขาการจัดการ
อืม
ผมก็แรงบันดาลใจเรียนเสาร์อาทิตย์ก็มุ่งมั่นไปอีกนะ
นะฮะเอาจริงเอาจัง
แต่ในเวลานั้นนะฮะก็คือในหน้าที่การงานว่าเป็นนายคนแล้ว
ครับ ครับ
ไม่มีใครไม่มีใครกีดกันไม่ให้เราเรียนแล้ว
ฮะฮะ
เราก็สามารถที่จะ
คือมีสตังค์ใช้เองแล้ว <coughs> ครับ
มีมีเวลาที่คิดว่าคงจะแบ่งปันเวลาขอเวลาครอบครัวนิดนึง
ครับ
มาขอร่ำเรียนการศึกษาต่อเนื่อง
ครับ
เราก็ประสบความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สี่สิบห้า
ครับ จบปริญญาโท
ปริญญาปริญญาตรีฮะ
ปริญญาตรีนะฮะ
ปริญญาตรีลองลองลองท่านผู้ชมแล้วลองฟังดูนะฮะลองคิดตามนิดหนึ่งเนี่ย
ครับ
จากที่เกเรมาใช้เวลาเรียน
ยี่สิบปี
ยี่สิบกว่าปีกว่าจะสำเร็จปริญญาตรีทั้งๆที่วัยเรียนปกตินี่ใช้เวลาแค่สามปีหรือสี่ปี
ครับ ครับ นะฮะแล้วก็ถึงขนาดแบบแบบใช้สตังค์เยอะๆนะฮะอาจารย์เล่าให้ฟังเมื่อกี้สักครู่เคยใช้สตังค์ครอบครัวสองปีสามสิบล้านนะฮะ
นะฮะ ครับประมาณนั้นคือผ่านบทกับการสิ่งที่บันเทิงใจ
นะหมดกับกับสิ่งที่ บันเทิงเริงเริงรมต่างๆนะฮะณวันนี้เนี่ย
<laughs> ครับ เปลี่ยนแปลงแล้วครับ
เปลี่ยนแปลงนะครับหลังจากนั้นพอจบการศึกษาระดับปริญญาตรีก็ศึกษาต่ออย่างต่อเนื่องเลย
เปลี่ยนแปลง คือในเวลานั้นนะครับในการที่ตัวเราเองเนี่ยได้รับการเชิญเป็นวิทยากร
ครับ
อย่างต่อเนื่องนะครับให้องค์ความรู้เรื่อยๆ
ครับ
เราน่าจะมีมุมในคิดว่าสักวันหนึ่งนะครับ
ครับ
ในระบบการศึกษาเนี่ยเราต้องการพัฒนาตัวเอง
อืม
ผมเลยเข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยรามคำแหง
อ๋อครับ
ใน ในในคณะบริหาร
อืม
ในหลักสูตร เอ็ม บี เอ for Executive รุ่นที่หก
ครับ Master of Degree นะฮะ
Master of Business Administration โดยตรง
Business ครับ
สำหรับผู้บริหาร
ครับ
ผมคิดว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งนะครับที่คิดว่าหนึ่งเนี่ยระบบการศึกษาเนี่ยเราสามารถที่จะโลดแล่น
อืม ครับ
เราจะได้องค์ความรู้เพื่อมาเป็นเครื่องมือในการจัดการ
ครับ หลังจากจบปริญญาโทอาจารย์ต่อเนื่องเลยที่รามหรือ
ครับในขณะนั้นนะครับผมที่ตระหนักนะฮะว่าหนึ่งเนี่ย มันยังไม่เป็นองค์ความรู้ที่ถูกต้อง
อืม
ในแวดวงการศึกษาเนี่ยเรามานั่งทำงานด้วยแล้วก็เป็นอาจารย์ด้วยสอนหนังสือไปด้วยเนี่ย
ครับ
การพัฒนาตัวเองผ่านระบบการศึกษาเนี่ย
ครับ
ในในในถ้าถ้าคิดเป็น
ครับ
ในเวลานี้นะครับในเวลานี้ถ้าคิดเป็นเนี่ยเราสามารถจัดองค์ความรู้ต่างๆได้
ครับ อืม
แต่มันยังไม่เพียงพอนะครับ
ครับ
เพราะในในเดิมทีเนี่ยในในแวดวงคือโครงสร้างการศึกษาประเทศไทย
ครับ
คุณจะสอนปริญญาตรี รับสอนปริญญาตรีได้คุณต้องจบปริญญาโทก่อน
ปริญญาโทครับ
นะครับเป็นองค์ประกอบ
ครับ
แต่ถ้าคุณจะสอนปริญญาโทคุณต้องจบปริญญาเอก
จบปริญญาเอกครับ
มันเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งคือเราก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมเราเป็นยังไง
ตอนนี้ยังไม่รู้
ไม่รู้แล้วฮะว่ากระโดดน้ำเรียนต่อเลย
ครับก็ เรียนต่อเลยนะฮะ
ครับผมใช้เวลาการเรียนต่อปริญญาเอกอีกสามปี
จนจบ
จนจบ
จากรามคำแหง
จากมหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชีย
อ๋ออีสเทิร์นเอเชียแถวแถวรังสิตองครักษ์
เอเชีย ตอนนั้นนะครับไม่มันมันเป็นการเลือก
ครับ
ตอนตอนในยุคนั้นมหาวิทยาลัยรามคำแหงยังไม่เปิดหลักสูตร ดี บี เอ
อ๋อครับ
ดี บี เอ เนี่ยมันยังเป็นหลักสูตรที่ยังไม่ได้แพร่หลายในประเทศไทย
ครับ ครับ
มันเป็นการการหลักสูตรสำหรับ Doctor of Business Admin ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการธุรกิจโดยตรง
อือฮึ เฉพาะด้าน อาจารย์ก็เลยเลือกที่จะเรียนระบบโลจิสติก
เลยไม่ใช่เรื่องในเรื่องโลจิสติกนะผมจบในเรื่องของ ดี บี เอ in Marketing โดยตรง
อ๋อทางด้านการตลาด
ด้านการตลาดโดยสร้างโมเดลในธุรกิจเครื่องดื่มน้ำอัดลมที่เราถนัด
ครับ อ๋อครับ
นะครับเลยทำให้เราคิดว่าเราเห็นทางออกในการที่จะสร้างโมเดลในรูปแบบของ
ครับ ครับ
เครื่องมือในการที่จะสร้างความได้เปรียบทางแข่งขัน
อืม
ในช่องทางการตลาดของอุตสาหกรรมเครื่องดื่มโดยตรง
อ๋อ ครับอาจารย์ก็เลยหลังจากที่จบการศึกษาระดับปริญญาเอกเนี่ยแล้วก็มาเป็นมาทำงานทางด้านวิชาการนะฮะเปลี่ยนขั้วจาก
ครับ
ทางด้านการตลาดทางด้านธุรกิจทางด้าน business มาเป็นทางด้านวิชาการอย่างไรฮะอาจารย์
ครับในในขณะนั้นนะฮะผมถือว่าเออหนึ่งเมื่อจบสำเร็จการศึกษาแล้วเนี่ยมันก็เป็นการการที่คิดว่าเราก็ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่
ครับ อยากจะถ่ายทอด
อยากจะคิดว่าอยากจะถ่ายทอดอยากจะทำในสิ่งที่เราอยากทำ
ครับ อืม ครับ ก็คือเอาประสบการณ์ของตัวเองเอาความรู้ตัวเอง
นะครับ ครับ
แล้วมาผสมผสานแล้วถ่ายทอดกับลูกศิษย์
ในขณะนั้นเราก็คิดว่าหนึ่งในในเวลานี้นะฮะ
ครับ
ในในการศึกษาประเทศไทยที่เราเห็นกันอยู่ปัจจุบันนะครับมันเห็นปัจจุบันนี่คือเป็นการครอบงำเป็นการถ่ายทอดโดยครอบงำเชื่อความคิดของตัวเอง
ครับ อืม คือฟังอย่างเดียว
คุณมีหน้าที่อย่างเดียวคือเชื่อ
ฟังอย่างเดียว <coughs> ครับ
สิ่งที่อาจารย์ผู้สอนเป็นผู้มอบให้
ครับ
แต่มันก็ขัดแนวความคิดที่เรามีประสบการณ์อยู่
ครับ
เพราะเราไม่เคยเชื่อใคร <laughs> จุดเปลี่ยนของเราคือเชื่อตัวเราเอง
<laughs> ครับ
แต่คิดว่า
จากประสบการณ์
จากประสบการณ์ที่เรามีอยู่ทั้งหมดเนี่ยจากรูปแบบที่เราเดินผ่านมา
ครับ อาจจะเป็นความโชคดีของอาจารย์ด้วยไหมฮะที่หนึ่งนอกจากจะมีความตั้งใจสูงแล้วเนี่ยมีความอดทนมีความขยันแล้วได้เข้าไปร่วมงานกับองค์กรที่อยู่ในระดับ corporation หรือระดับมหภาคซึ่งถือว่าเป็นองค์กรที่เป็นผู้นำระดับโลกเหมือนกัน
ครับ
ก็เลยทำให้อาจารย์ได้มีโอกาสได้เรียนรู้ในระบบต่างๆแล้วก็เป็นความโชคดีที่อาจารย์ก็จริงจังกับมันด้วย
ครับ
นะฮะก็เป็นได้
ครับบางนี้เราเราต้องพูดถึงว่าเราต้องยกประโยชน์นะฮะให้บริษัทที่บักบ่มบุคลากรที่ไม่มีองค์ความรู้ให้เกิดองค์ความรู้โดยที่ไม่มีจะเป็นครูคนหนึ่งครูคนแรกในเรื่องของระบบ
นะครับ ครับ ครับ ใครก็เป็นครูเรา ครับอืม โลจิสติก
ระบบขนส่งขนส่งโลจิสติก
อ๋อ ครับครับ
ในเวลานี้นะครับโลจิสติกที่เราจะพูดถึงในอนาคตเนี่ยนะในข้างหน้าเนี่ย
ครับ ครับ
เราจะเจาะลึกอีกหลายประเด็น
ครับ
นะครับในประเด็นนี้เนี่ยก็คงจะพูดถึงในเรื่องของจุดเปลี่ยน
อืม
จุดเปลี่ยนอย่างหนึ่งคือหนึ่งเราจะทำยังไงคือผมเนี่ย คือเป็นคนเดียว
ครับ
เราอย่างมากก็ได้มีโอกาสในการสอนถ่ายทอด
ครับ
แต่ทำไมที่ประสบการณ์ทั้งชีวิตในการที่ฟันฝ่าอุปสรรค
อืม
หลายเรื่องในเรื่องระบบการศึกษา
ครับ
มีผมก็พบปะพูดคุยกับนักธุรกิจผู้ประกอบการหลากหลายในชุมชนที่สำเร็จการศึกษา
ครับ
ตั้งแต่ต้นเราจะเห็นนะครับว่าหนึ่งเนี่ยหนึ่งผู้พลาดโอกาสทางการศึกษา
ครับ อืม
จากพ่อแม่ไม่ให้เรียน
อืม
หรือจากคนที่เกเรเหมือนเช่นผมเนี่ยมันก็อีกเยอะมาก
อาจารย์จบจบด้วยด้วยสตุ้งสตังของตัวเอง
ตอนตอนต้นเนี่ยคือเขาให้เรียนแล้วไม่เรียน
อ๋อ
จากที่มีทุนเรียนก็ไม่เรียน
จากทางบ้านไม่สนใจตอนนั้น
ตอนนี้ต้องมาเอาทุนส่วนตัวกู้หนี้กู้สินมาเรียน
ฮะ อืม
หมายถึงหลักสูตรปริญญาเอกนี่ก็เกือบล้าน ปริญญาโทก็หลายแสนสี่ห้าแสน
ครับ ครับ ครับ
กว่าจะจบก็หลายล้าน
ก็เหนื่อยพอสมควร
เป็นหนี้เป็นเป็นหนี้เป็นสินกันพอสมควรในฐานะที่คิดว่าหนึ่งฟันฝ่า
ครับ ฮะฮะ
ไหนๆนะมุ่งมั่นที่คิดว่าแต่ยังไม่หยุดแค่นั้นเราถือว่าในเวลานี้นะ
ครับ ครับครับ ครับ
เมื่อเรามีต้นทุน
ครับ
มีวิธีคิด
อืม
มีโอกาสในการที่จะคิดว่านำเสนอในรูปแบบใหม่ๆ
ครับ
การศึกษาเราเห็นว่า infrastructure education ปัจจุบันของประเทศไทยเนี่ย
ครับ ครับ
มันมีจุดหนึ่งบางจุดที่ที่น่าจะทำให้กับผู้มีประสบการณ์
อืม ครับ
มาเลยจุดเปลี่ยนอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง
จะเอาระบบโลจิสติกที่จากประสบการณ์ที่ทำงานกับบริษัท
ครับ
ของของอเมริกาเนี่ยนะฮะมาใช้แล้วก็มา ผสมผสานกับการระบบการศึกษาไทยนะถ่ายทอดให้ลูกศิษย์อย่างไรบ้างครับ
ครับ คือในเวลานี้นะครับคือองค์ประกอบเรื่องโลจิสติกของระบบการศึกษาของประเทศไทยเนี่ยมันยังอ่อนแอ
ก็เรื่องการขนส่งไม่ว่าจะเป็นรถไฟ ท่าเรือ สายการบินนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบโลจิสติกนะฮะ
คือเราพูดถึงภาพรวมโลจิสติกเนี่ยยังไม่เคยยังไม่มีใครให้ข้อจำกัดความที่ชัดเจนมาก
ครับ ครับ
มีแต่คนพูดถึงโลจิสติกโลจิสติก
ครับ
แต่บางครั้งนี่นะฮะในเรื่องระบบโลจิสติกเนี่ยถ้าเราศึกษาอย่างถ่องแท้
ครับ
หลายเรื่องนะครับมันเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการ แล้วก็สามารถที่จะสร้างองค์ความรู้เข้าไปสามารถพัฒนาให้เขาสามารถพัฒนาการอยู่รอดของธุรกิจเขาได้เลย
ครับ อืม
ถ้าผ่านกระบวนการศึกษาอย่างถูกต้อง
ครับ
นะครับผมไม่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 กล้าคิดว่าผมจะเป็นผู้สอนผู้ให้
ครับครับ
แต่อยากจะแนะว่าเออ
ถ่ายทอด
ถ่ายทอดหรือแนะนำ
อืม
เป็นที่ปรึกษาของธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่
ครับ เท่าเท่าที่ผม
ครับ
ได้ตามเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
แน่นอนฮะในมหาวิทยาลัยต่างๆนั้นก็มีเกี่ยวกับเรื่องโลจิสติกที่จะแบ่งปันความรู้ให้กับลูกศิษย์อยู่แล้วแต่ในมุมของเชิงธุรกิจหรือเชิง business นะที่ค่อนข้างจะชัด
ครับ
นะผมน่าจะมีท่านดรสุชิตนะฮะที่ที่แลดูว่าน่าจะเป็น leader ในในในมุมนี้นะจากประสบการณ์จริงแล้วมาผสมผสานกับการเรียนการสอนในยุคปัจจุบันลูกศิษย์ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องการขนส่ง
ครับ
หรือการใช้ระบบโลจิสติกมาประยุกต์ใช้กับการทำงานหรือการผลิตสินค้าอย่างไรบ้างครับ
คือในเวลานี้นะครับผมก็อยากจะหยิบยก
ครับ ครับ
นำเสนอให้กับผู้ชมฟังสักนิดหนึ่งนะฮะว่าหนึ่งเนี่ย
ครับ
พวกเราได้ยินแต่โลจิสติกแต่ไม่รู้ว่าใช้ประโยชน์ได้อะไรได้บ้าง
อืม
มันเหมือนว่าธุรกิจไกลตัว
ครับ
มันเหมือนจริงๆนะฮะธุรกิจไกลตัวว่าโลจิสติกนี่สัมพันธ์อะไรกับเรา
ครับ
แต่มีคนพูดให้เราฟังอยู่เสมอนะครับว่าโลจิสติกต่อ จี ดี พี ของประเทศไทยมันสูง
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันทำให้เรารู้ว่าเออต้นทุนของสินค้าที่ผลิตออกไปนั้นมันสูง
ครับ ครับ
มันไม่สามารถสร้างผลกำไรได้
ครับ ครับ
แต่ยังไม่มีใครที่บอกนะฮะในเรื่องโลจิสติกมันมีโครงสร้าง
ฮะ
อะไรบ้าง
ครับ อย่างอย่างเช่นอย่างอะไรบ้างฮะอาจารย์
อย่างเช่นนะฮะในเรื่องโลจิสติกต่อต่อต่อ จี ดี พี ที่เราพูดถึงกันอยู่เนี่ยในโลจิสติกที่เราพูดเนี่ยมันมีส่วนแบ่งอยู่สามส่วน
ครับ ครับ จี ดี พี ก็คือรายได้ต่อหัวต่อประชากร
ต่อหัวต่อคนต่อประชากร
ต่อประชากร
นะครับเราคิดว่าอย่างนั้นแต่นี้เวลาเวเวลาที่เราเราพูดถึงโลจิสติกนี้นะเราไม่ไม่รู้ว่า
ครับ ครับ ครับ
หนึ่งโลจิสติกที่เราพูดเนี่ยมันมีค่าขนส่งเป็นส่วนหนึ่ง
อืม ครับ
ค่าบริหารคลังสินค้าเป็นส่วนที่สอง
ครับ
ค่าบริหารจัดการเป็นส่วนที่สาม
ครับ
ถ้าเราแบ่งออกเป็นสิบส่วนเนี่ย
อืม
ค่าขนส่งมันอยู่ที่สี่ส่วน
อ๋อ
ค่าคลังสินค้าสี่ส่วน
ครับ
ค่าจัดการสองส่วน
ครับ
โดยได้คิดว่าหนึ่งเนี่ยอย่าพูดเหมารวมนะครับท่านผู้ชมนะครับว่า
ครับ สี่สี่สอง
อ่าสี่สี่สองอย่าพูดเหมารวมว่าโลจิสติกขนส่งอย่างเดียว
อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ระบบฟุตบอลนะทีมฟุตบอล
เออ ไม่ใช่ทีมฟุตบอลไม่ใช่ที่บอกว่าเออหนึ่งเนี่ยคือคือคือบางคนเนี่ยคิดว่าเออ
ครับ
พูดถึงโลจิสติกสัมพันธ์อะไรกับผู้ประกอบการรายย่อย
อืม ครับ
ผมก็คิดว่าเออในเวลานี้นะครับในยุคข้าวยากหมากแพงตั้งแต่ต้นเรื่องมานะอะไรก็แพง
ครับ ครับ
ไข่ก็ยังแพง
ได้ข่าวห้าบาทนะฮะอาจารย์
เออในเวลานี้นะฮะผมได้ยินข่าวว่าในเวลาไปกินไปกินลองไปกินข้าวราด
ครับ ครับ ครับเขา
ข้าวราดกะเพราไข่ดาวเนี่ยประมาณสี่สิบบาท
กะเพราและไข่ดาวโปะ
up แล้วล่ะ
ครับ สี่สิบห้าแล้วอาจารย์
นะประมาณนั้นโดยที่แบบว่าไข่ดาวฟองหนึ่งปาไปสิบบาทแล้ว
ครับ ถ้าในห้าง ชั้นนำนี่หกสิบเจ็ดสิบนะฮะอาจารย์นะตกใจเหมือนกันฮะ
นั่นนะครับประมาณนั้น นะทีนี้เนี่ยมันก็เป็นอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราเราคิดว่าหนึ่งในยุคข้าวยากหมากแพงเนี่ย
ครับ ครับ
เราสามารถบริหารโลจิสติกเนี่ย
อืม ครับ
กับกับกับการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของธุรกิจขนาดเล็ก
โลจิสติกก็คือค่าขนส่งที่บวกไปกับต้นทุนสินค้า ถูกไหมอาจารย์
มันก็ควบรวมว่าหนึ่งการจัดการโลจิสติกมันเป็นต้นทุนของสินค้าอยู่แล้ว
ครับ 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 วิธีการ
เราจะ
วิธีการ
แยกเราอยากแยกว่าโลจิสติกออกจากต้นทุนที่เราผลิตอ่ะ
ครับ
เราจะแยกได้ยังไง
อืม
เราจะจัดการได้ยังไงทำให้ทำให้เราเราสามารถควบคุมต้นทุนได้
ครับ อย่าง อย่างอย่างเช่นนะฮะ
แต่ทีนี้เนี่ยผมก็คิดว่าหนึ่งนี่นะ
ครับ
ในเวลานี้นะครับผมอยากจะให้ท่านผู้ชม
ครับ
ออลองตามผมนิดหนึ่งนะฮะว่าหนึ่งถ้าบริหารแบบง่ายๆนะประยุกต์ใช้ในระบบโลจิสติกนะ
อืม ครับ
ในในผู้ประกอบรายย่อย
อืม
อยากที่แบบว่าร้านอาหารจานเดียวเนี่ยอยากให้อยากให้ตระหนักในบทบาทที่คิดว่าหนึ่งไอ้ส่วนโลจิสติกส่วนผสมของโลจิสติกคือสี่สี่ส่วนที่เราบอกอยู่ในสิบส่วนนะนะมันเป็นการบริหารคลังสินค้า
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมอย่าไปนึกนะครับว่าหนึ่งคลังสินค้าเป็นโกดังใหญ่ๆแต่ถ้าถ้าท่านนึกถึงว่าหนึ่งในบริการ
อ๋อ ครับ ครับ
การบริหารตู้เย็นของร้านค้านั้นนะจะเกิดผลประโยชน์อะไรได้บ้างเนี่ย
ครับ อืม
เรามองดูว่าตู้เย็นสามารถที่ควบคุมในการที่จะเก็บสต็อก
อืม
ไว้เพื่อที่จะผลิต
ก็คือค่าบริหารจัดการพนักงาน
บริหารจัดการพนักงานค่าดูแลจะทำให้ลดต้นทุน
ค่าดูแล ครับ อย่างไรบ้าง
อย่างไรได้บ้าง แล้วก็สามารถที่ทำให้คุณมีกำไรเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว
อ๋อ อาจารย์กำลังบอกว่าแค่เราจัดระบบให้มันมีความเหมาะสมนะฮะแล้วก็จัดมีระดับขั้นตอนเนี่ยมันก็จะช่วยบริหารการจัดการในธุรกิจของคุณได้
ในธุรกิจของคุณได้เลยโดยเอาโลจิสติกแบบพื้นฐานเนี่ย
อ๋อ ครับ
มาจับธุรกิจรายย่อย แค่บริหารตู้เย็นให้คุณมีสต็อกลดลง
อืม ครับ
สร้างเมนูที่พึงพอใจผู้ซื้อ
ครับ
คุณก็สามารถสร้างผลกำไรได้มากขึ้น
อ๋อฮะฮะ
คือลดต้นทุนของคุณลงปุ๊บนี่ในเวลานี้นะคุณไม่จำเป็นเลยนะครับ
ครับ
ว่าท่านผู้ชมครับที่จะจะไปสร้างรายได้เพิ่ม
ครับ ครับ อืม
แค่ลดในลด cost ตัวเองลง
ครับ
แล้วก็ทำให้คุณสามารถอยู่ได้ในการประกอบธุรกิจของคุณได้เลย
อาจารย์มองยังไงฮะกับระบบบริหารจัดการในเรื่องของโลจิสติกโดยเฉพาะประเทศฝั่งตะวันตกหรือทางยุโรปเนี่ยก็เข้ามาขยายฐานการการบริโภคหรือฐานลูกค้าอย่างเช่นบริษัท โลตัสคาฟูเทสโก้โลตัสอะไรพวกนี้นะฮะอาจารย์มองในธุรกิจอย่างเงี้ยมันมีผลกระทบต่อ จี ดี พี ของของระบบ Modern Trade นะที่กำลังเข้ามาในประเทศไทย
ครับ
นะซึ่งคิดว่าในช่วงสักสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแล้วก็ผองถ่ายในเรื่องของวิธีคิดและการจัดการอย่างไรบ้างฮะ
คือก่อนที่จะนำเสนอเรื่องนี้นะการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมในสังคมไทย
ครับ
คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม
พฤติกรรม ครับ
นะครับพฤติกรรมของของสังคมไทยเนี่ยมันเป็นสังคมที่พยายามลอกเลียนแบบ
อืม
หาความสะดวกใส่ตัว
ครับ
โดยที่ไม่คำนึงถึงว่าต้นทุนในการที่บริโภค
ครับ
ต่างชาติเขาตระหนักในบทบาทหน้าที่ที่คิดว่าหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
เขาใช้แวดวงการ research ว่าคนไทยเนี่ย
อืม
นิสัยชอบสบาย
อ๋อ
ชอบสบายชอบสะดวก
ก็ ก็เลยเข้าทางเขาเลย
เข้าทาง
อืมครับ
โดยที่ไม่ได้คิดว่าหนึ่งเนี่ยไอ้สินค้าบางสินค้านะครับมันแพงเกินจริง
อ๋อครับแล้วเขาบวกในส่วนของค่าจัดการของเขา
มันแพงเกิน มาเข้าบวกในเรื่องของการการโลจิสติกการ management การทุกเรื่องอยู่แล้ว
manage ต่างๆอ๋อ ครับ ครับผม
โดยที่แบบว่าคนไทยเป็นเหยื่อ
อ๋อฮะฮะ
นะครับเป็นเหยื่อเราก็จะพบเห็นนะครับในการเปลี่ยนแปลงในยุคหนึ่งนะครับในยุคของจิฟฟี่
ครับ
เห็นไหมครับปั๊มเจ็ต
อ๋ออ๋อฮะฮะฮะ
นะครับผมจะหยิบยกให้เห็นปั๊มเจ็ตให้เห็นชัดๆนะครับในในในฝรั่งที่เข้ามาในการลงทุนของประเทศไทย
ครับ ครับ ปั๊มเจนนี่ของของประเทศอังกฤษไหมฮะ
นะฮะประเทศอังกฤษคือเขามาลงทุนในประเทศไทยปุ๊บเนี่ยเขามองอย่างเดียวคือ
ครับ
การให้บริการกับสถานีน้ำมัน
ครับครบวงจร
ไม่ได้ที่จะมาเติมน้ำมันอย่างเดียว
ครับ
คนที่มาใช้บริการ
ครบเซตฮะ
มาใช้ในในส่วนของความสะอาดของห้องน้ำเลยมันเน้นความสะอาดของห้องน้ำของปั๊มเจ็ต
ครับ ครับ ครับ
คนก็หลั่งไหลเข้าปั๊มเจ็ตอย่างเดียว
ก็คือเข้าห้องน้ำไอ้ก็แล้วมาเติมน้ำมันแล้วก็ไปสูดไออากาศห้องน้ำนะฮะ
ไปทำให้ห้องน้ำควรมีความสะอาดก็เป็นแรงจูงใจให้ทุกคน
เออ ครับ มาใช้บริการ
มุ่งเน้นใช้บริการและส่วนองค์ประกอบอื่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของของน้ำมันเชื้อเพลิงในฐานหลัก
ครับ ครับ
แล้วก็สร้างเป็นจิฟฟี่เป็น convenience เป็นร้านสะดวกซื้อ
อืม ร้านสะดวกซื้อครับผม
มันก็ครบองค์ประกอบในการที่ไม่ใช่น้ำมันเป็นตัวนำ
ครับ
ห้องน้ำเป็นตัวนำแล้วก็มีสายป่านในการลงทุน
อ๋อนะฮะ มีร้านกาแฟมีร้านอาหาร
ร้านกาแฟมีผสมผสาน
ครับมีสปานะบางที่มีสปา
นะครับมี มีทุกอย่างในเวลานี้นะครับ
ครบวงจร ครับ
ก็เมื่อเมื่อเมื่อช่วงเวลาหนึ่งที่มีการผ่อนคลายลงหรือการแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะคัดลอกเลียนแบบกันมากขึ้น
ครับ ครับ ครับ
เขาก็ละทิ้งโดยปตท.ต้องไปเทคโอเวอร์
ครับ
ครับในส่วนนั้นมันเป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของ
อืม ครับ
สังคมไทยในเวลานี้
ครับ แหมอาจารย์ครับเป็นประโยชน์มากครับคุณผู้ชมครับนี่คือการเปลี่ยนผองถ่ายของระบบโลจิสติกที่นำมาใช้นะฮะเราแน่นอนนะมันเป็นอาจจะเป็นทฤษฎีใหม่สำหรับบางเรื่องแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่เราคุ้นเคยนั่นแหละครับนั่นคือระบบโลจิสติกที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำกับท่านดรสุชิตผลเจริญนะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับแล้วก็กลับมาเบรกสุดท้ายครับ
ครับ